มาก่อนคนแรกโอเคครับมาก่อนคนแรกเลย อย่างที่ผมบอกว่าผมจะเอาชีวิตรอด ผมเลยต้องใส่มอดแสงเงาซะหน่อย ผมจะเลือกอะไรดี เอาเป็นหมู่บ้านเลยแล้วกันสวยดี เปิดอะไรหมดแล้ว มอดก็ใส่ไปแล้ว เอาตรงนี้มา ไปลุยกันเลย ต้องตัดอะไรต้อง ขุดทอสด้วยขุดให้หมดครับ แล้วต้องขุดกล่องนี้ด้วย ผมก็ชอบไปมอดแสงเงาเนี่ยครับแล้วถ้าใครอยากได้ผมจะแจกทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่แหละครับ เกลียดแจกเว้ย มอดแสงเงาผมก็ชอบอยู่แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย ต้นกระบองเพชรเอาไว้ตรงนี้แหละ เจ็บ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  โอเคครับผมโคตรชอบเลยมอดแสงเงาแบบนี้ ผมเลยขุด ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ โอเค ไป ว่ายน้ำต่อไป Minecraft เวอร์ชันอะไรเหรอครับอ๋อเวอร์ชัน 1.18.12 เองครับ อะไรวะอ๋อ Minecraft นี่ ผมโคตรชอบในการเล่นอยู่แล้ว บล็อกไม้มันก็ยังสวยอยู่เลยเพราะว่าผมนั้นลง ผมลง texture pack อะ ลงไปมันดูสวย น้ำนี้แม่งก็ยังลึกอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะว่ายไป ว่ายขึ้นสู่เหนือน้ำก่อนนะครับ โอเคได้แล้ว อย่างแรกคุณต้องขโมย ฟาร์มข้าวไอ้พวกนี้ก่อนนะครับฟาร์มข้าวพวกชาวบ้านก่อน อยากได้เหรอครับโอเคครับ อยากได้ แต่ผมแจกไว้ให้แล้วนะ เครื่องลื่นไง ขอละครังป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 ังขอละครัง เราก็ขอข้าวชาวบ้านเขาแบบ เละๆไปเลย วิ่งวนไปวนมา โอเคได้แล้ว ขุดขุดขุด โอเคได้แล้ว ขุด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 เรือขุดให้หมดเลย ข้าวเขาก็ยังไม่เว้นเลย เมล็ดซีดเขาก็ยังอยู่เลย เดี๋ยวผมต้องทำความดีซะหน่อย โยนเมล็ดซีดที่เขาไป เนี่ยดูหญ้าดูสวยไหม โอ้โหฉีดเข็ม2 เข็มแต่ไม่เจ็บนะครับ นั่นแหละคนแบบ นั่นแหละครับ คนที่มีร่างกายแข็งแรงมาเลย อึดทนได้ครับโอ้โห ผมพูดอะไรของผมเนี่ย จะขุดโดยการต้องทำอาหารก่อนเพราะว่า เรามี อันนี้แล้วนะครับเรามีบ้านไงบ้านที่เราสามารถเช่าเขาได้อยู่นะครับ เช่าเสร็จเดี๋ยวเราต้องใช้ของเพื่อที่ไปแลกนั่นเองครับ แต่ไม้เราก็ยังมีโอ้ดีโลน ไป กลัวผมไหลล้น ไงไหมดูมอสแสงเงา สวยใช่ไหมล่ะ ขั้นแรก นี่ไงโกเลมครับ ผมต้องจัดการโกเลมก่อนนะครับ ซึ่งโกเลม อุ้ยไอวีนโอ้ย ไอวีนโอ้เสียจังหวะในการเล่นเลยโอ้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ มีขวานด้วย เอาเตียงมา แล้วก็มี แล้วก็เหมือนจะมีขวาน2อันนะครับ บล็อกไม้อันสุดสวยครับ โอ้ จุด เอา แม่งใกล้จะมืดแล้วอ่ะ ใกล้จะมืดแล้ว เคาะระฆังเคาะเคาะเคาะ เคาะยังไงวะเนี่ยเคาะนี่เคาะเพื่อให้เขาเข้าบ้านครับ ตอนเย็นสวยมากเลยนะครับ ตอนเย็นนะโคตรสวยยิ่งกว่าตอน ไปครับเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าบ้านนอนก่อน เปิดประตูให้กูหน่อย ขอยืมนอนหน่อยนะ แค่นี้แหละ ขอยืมนอนบ้านคนอื่นหน่อย โยนอะไรวะเนี่ยโยนแลกของคนอื่นออกไปอ๋อ ใช่ครับโยนเสร็จแล้วก็แลกของคนอื่นออกไปออกไปซะไอ้โลน โอ้ เวรกรรมจริงๆ มากระโดด มันก็คือ Minecraft ผมต้องตามหาเพชรก็คือ นี่แหละครับ นี่คือ Minecraft Speedrun Minecraft Speedrun เขาต้องตามหาอะไรเล่นจบเกมทั้งหมดเลย หรือ เบื่อเล่นเกม อย่างอื่นอะไรมากที่สุดครับ เบื่อเกมอะไรมากที่สุดครับ ช่วยบอกกันหน่อย ผมว่าน่าจะเบื่อเกม Minecraft กันละมั้ง ออกดีกว่างั้นแบบน่าจะเบื่อเล่นเกม Minecraft แล้ว โอ้ย หลายคนก็น่าจะเบื่อแล้วครับ ชัยโย ชัยโยอะไรวะ หลายคนก็น่า